วิตามินซีแล้วก็แคลเซียมนะครับ วิตามินซีเนี่ยเป็นตัววิตามินที่ขายดีที่สุดเลยนะในตลาดโลกเลยนะครับ ส่วนแคลเซียมเนี่ยก็เป็นตัวเกลือแร่นะครับ เป็นธาตุชนิดหนึ่งที่ขายดีที่สุดในโลกด้วยเช่นกันนะครับมิฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายกตัวอย่างตัววิตามินซีแล้วก็ตัวแคลเซียมมาเนี่ยเป็นตัวที่บุคคลทั่วไปนะครับในตลาดเนี่ยก็เป็นปัญหาสำหรับทุกวันนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ทั้งสองตัวนี้ที่รู้ๆกันก็คือสามารถทำให้เกิดนิ่วในอวัยวะต่างๆในร่างกายของเราได้นะครับ รวมทั้งอาจจะเป็นต้นเหตุในการเกิดโรคภัยไข้เจ็บหรือความเสื่อมอื่นๆได้ถ้าเรากินวิตามินซีแล้วก็แคลเซียมที่ไม่ถูกต้องทั้งๆที่วิตามินซีแล้วก็แคลเซียมเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อมนุษย์อย่างสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะรับประทานวิตามินซีหรือเลือกรับประทานวิตามินซีหรือว่าจับจ่ายใช้สอยซื้อแคลเซียมมารับประทานสักตัวหนึ่งอันดับหนึ่งเนี่ยเราต้องรู้ว่าตัวนี้เขาเรียกว่า whole food supplement นะครับตัวนี้ต้องทำจากแหล่งที่มาที่เป็นธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะครับเพราะว่าวิตามินซีส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเรียกว่าเป็นสารเคมีสังเคราะห์ขึ้นมานะครับส่วนแคลเซียมเนี่ยก็ไม่ได้เป็นตัวสารที่สังเคราะห์จากธรรมชาตินะครับโดยตรงนะส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะเขาเรียกว่าเป็นเป็น raw material ซึ่งร่างกายของเราไม่ได้ดูดซึมนะครับแล้วก็ไม่ได้เอาไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่นะแล้วก็จะตกค้างเป็นสารพิษหรือว่าสิ่งตกค้างในร่างกายของเรานะครับอันดับหนึ่งก็คือต้องเป็น whole food supplement ที่ได้มาจากสารอาหารที่ได้จากการสกัดจากอาหารธรรมชาติจริงๆนะครับอันดับสองต้องมีเทคโนโลยีที่ทำให้การนำส่งสารอาหารพวกนี้เข้าสู่เซลล์ได้ดีขึ้นนะครับเช่นตัว Food Matrix นะครับ Food Matrix Plus เนี่ยเป็นเทคโนโลยีอีกหนึ่งตัวนะครับที่ทำให้สารอาหารเรียกว่า Whole Food เนี่ยสามารถถูกนำส่งไปสู่เซลล์หรือว่า อวัยวะที่ต้องการนะครับสารอาหารตัวนี้เข้าไปซ่อมแซมแล้วก็ดูแลจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเลือกสารอาหารที่เป็น Whole Food อยู่ในเทคโนโลยีที่เราเรียกว่า Food Matrix Plus นะครับเราก็มั่นใจได้เลยว่าวิตามินซีนะครับที่เรารับประทานเข้าไปจะทำให้เรามีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นจะทำให้เราผิวสวยขึ้นโดยที่ไม่มีสารตกค้างใดๆและไม่ก่อให้เกิดนิ่วหรือสิ่งที่ไม่ดีตามมารวมทั้งแคลเซียมนะครับที่เราใช้ แคลเซียมที่เป็น Food Matrix Plus เนี่ยเพราะว่าจะไม่มีการตกค้างใดๆไม่ทำให้เกิดนิ่วไม่ทำให้เกิดกระดูกงอกนะครับแล้วก็ไม่ทำให้ก่อปัญหาในระยะสั้นและก็ระยะยาวกับผู้บริโภคเองครับ